สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับครัว Family by ยายเล็กอีกเช่นเดิมเช่นเคยนะคะ คลิปนี้จะเป็นเมนู แกงออ่มไก่ใส่ ผัก หลากหลายเลยค่ะทุกคน มันไม่ได้ฟิกเนาะว่าใครจะต้องใส่ผักอะไร ใครมีผักอะไรก็ใส่ลงไปเลยค่ะ วันนี้ครัว Family ก็มีผักหลากหลายประมาณนี้ค่ะ เราก็ไปเตรียมเครื่องกันค่ะ ตะไคร้ทุบใบมะกรูด พริกตำใส่กับหอมแดงนะคะ แล้วก็มะเขือเปราะค่ะ อันนี้ก็จะเป็นผักค่ะ ผักชีกวางตุ้ง ต้นหอมนางรัก อันนี้ไก่ค่ะ ไก่ที่เราเตรียมไว้ค่ะ สับไก่เรียบร้อยแล้วเราก็มาตั้งหม้อค่ะ เพราะว่ามันเป็นไก่บ้านเนาะทุกคน เราต้องต้มเขาก่อน ต้มเขาเคี่ยวเขาให้เขาเนื้อเขายุ่ยสักหน่อยก่อนค่ะทุกคน ในหม้อเราก็จะใส่เป็นชูรสแล้วก็เกลือลงไปนะคะ เคี่ยวไปค่ะ เพราะว่าเนื้อไก่เขาจะได้มีรสชาติเขาจะได้ไม่จืดค่ะ เสร็จแล้วเราต้มไก่ทิ้งไว้เราก็มาตำเครื่องค่ะพริกหอมแดงพริกแห้งพริกสดค่ะตำให้พอหยาบๆประมาณนี้ค่ะ อันนี้ก็เป็นเครื่องที่เราเตรียมไว้นะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราจะไปทำกันค่ะ มะเขือค่ะ ผักที่เราเตรียมไว้ค่ะ เตรียมพร้อมนี่ ล้างเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนหั่นเสร็จสับล้าง เราก็ไปเตรียมตั้งกระทะเลยค่ะ ใส่น้ำที่เราต้มไก่ลงไป เพื่อที่เราจะคั่วพริกนะคะ เราจะ เคี่ยวพริกให้หอมก่อนค่ะคั่วพริกให้หอมก่อนค่ะ เราจะใช้น้ำถ้าเป็นเนื้อสัตว์อย่างอื่น เราก็จะใช้น้ำเปล่าคั่วพริกนะคะ ทุกคนเราไม่ใช้น้ำมัน แต่อันนี้เราเป็นไก่บ้านเนาะเราต้มไก่แล้วก็เอาน้ำที่เราต้มลงมาคั่วค่ะ เอาลงมาเอาคั่วไก่แทนน้ำเปล่าค่ะ เขาจะได้มีอรรถรสขึ้นไปอีกนิดนึงนี่ พอคั่วพริกให้หอมสุกแล้วเราก็เอาไก่ลงมาคั่วค่ะ คั่วกับพริกเนาะ ใส่ลงไปค่ะอันนี้ไก่ที่เราเคี่ยวไว้ใส่ ใบมะกรูดฉีกกับตะไคร้ค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ คั่วไปค่ะ เสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้ แล้วเราก็เติมน้ำที่เราต้มไก่ลงไปค่ะ ไม่ต้องไปใช้น้ำอย่างอื่นเลยค่ะ น้ำที่เราต้มไก่นั่นแหละค่ะทุกคน ใส่ลงไปค่ะ แกงไก่บ้านก็จะพิธีรีตองเยอะนิดนึง เพราะว่าไก่บ้านมันมีความเป็นแบบเนื้อเขาเหนียวเนาะเราก็ต้องเคี่ยวเขาก่อนแกงค่ะ เสร็จแล้วเราก็ใส่น้ำปลาร้าลงไปค่ะ น้ำปลาร้านี่จะขาดไม่ได้เลย กับเมนูแกงอ่อม แล้วเราก็คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะนี่ เดือดปุดๆแบบนี้เลยจ้า หอมไหมคะทุกคน เสร็จแล้วเราก็จะมาใส่มะเขือเปราะค่ะ เราจะใส่ผักที่สุกยากลงไปก่อนนะคะ ใส่มะเขือเปราะลงไป คลุกเคล้าเขาให้ข้างล่างขึ้นข้างบนนะคะ ให้เข้ากันใส่ชูรสลงไปนิดนึงค่ะ ไม่ต้องใส่อะไรเยอะเพราะว่าปลาร้าก็เค็มอยู่แล้วเนาะแล้วก่อนหน้านั้นเราก็ใส่ชูรสกับเกลือไปแล้วรอบนึงตอนที่เราต้มไก่ ทีนี้เราก็ใส่ชูรสลงไปอย่างเดียว พอน้ำเดือดอีกทีเราก็ใส่กวางตุ้งลงไปค่ะ ใส่กวางตุ้งลงก่อนนะคะ เพราะว่ากวางตุ้งมันจะมีความสุกยากกว่าผักชีกับ ผักที่เหลืออยู่ค่ะ แล้วก็จะคลุกเคล้าข้างบนขึ้นข้างล่างข้างล่างลงข้างบนค่ะ เดือดอีกรอบหนึ่งเราก็ใส่อันนี้เลยค่ะ พระเอกของงานผักชี ลาว ต้นหอมนางรักค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องแกงอ่อมนะคะ ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ ผักชีลาว ต้นหอมแล้วก็ใบนางรักค่ะ นอกนั้นใครจะใส่ผักอะไรก็ใส่ได้ค่ะแต่สามสิ่งนี้ขาดไม่ได้เลยนะคะ ถ้าใครไม่ชอบกินผักชีลาวก็ไม่ต้องใส่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะทุกคนน่าทานไหมคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์กันได้นะคะ ขอบคุณค่ะ จะพยายามทำคลิปให้ออกมาดีและมีคุณภาพนะคะ จะสรรหาเมนูอร่อยๆมาฝากทุกๆคน